พี่น้องคอมเมนต์มาให้เบิ่งแม่ลูกแม่สูงร้อยสี่สิบเด้อนี่เบิ่งให้ ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้อง หัวลูกบ่เกินสองตัวดอกครับ ลำตัวยาวดี อืมพี่พ่อน้องเบิ่ง อ่านคอมเมนต์ให้หลายรอบอยู่ครับ งัวโบดทอง แล้วก็แม่ลูกแม่ลูกสูงร้อยสี่สิบครับแม่สูงร้อยสี่สิบ แล้วก็มีวัวสูงใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเบิ่ง หัวให้ ชาโลเล่สี่ตัว สองปีฮอดบ่ครับหัว
ประมาณนั้นล่ะ
อืม นี่เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตั้งไว้สองหมื่นห้าครับ ร้อยสามสิบอยู่ สองหมื่นห้าพันบาทเล่ เนื้อหนังดีพี่น้อง สองหมื่นห้าเอาอีก สามตัวนี่ค่าทำกันเด้อพี่น้อง
ราคาตัวละหกพัน
อืมรายละสองหมื่นหก อืม สองหมื่นหกพันบาท ตัวนี้ก็แม่นสองหมื่นหก อืม ชาโลเล่ เล่ผูครับเอาไปขุน นี่ก็แม่นสองหมื่นหก อืมประมาณร้อยสามสิบครับ สองหมื่นหกพันบาท อืม สองหมื่นหกเด้อพี่น้อง ห้องไว้หรอครับต่อรองได้ นี่ก็สองหมื่นหก อืม ชาลูเล่ ตัวนี้ยังราคาต่ำสุดสองหมื่นห้า อืมหัวอยู่อำเภอ
สองพันห้า
หัวอยู่ อืมอยู่อยู่ปางกูพี่น้องหัวลุงเดช ปรางกูสองหมื่นหก อืม น้องอยู่ใกล้ก็ลองโทรไปเบิ่งเพื่อยั่ง อืม พาพี่ข้าน้องมักเล่ไว้คุ้นไว้เลี้ยง ไว้ทำกำไร
แม่สาวสองหมื่นหกพันห้า
เอ้า แม่สาวก็แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่
เท่าไหร่ก็เนี่ย
สองหมื่นหกพันห้า
โอ้สีแดงเลยพี่น้อง
สีแดง
เออเครื่องครบ สองหมื่นหกพันห้า อืม ราคาพอซื้อได้พี่น้องงัวลุงเดช สองหมื่นหกพันห้าห้องไว้หรอครับ สีแดงเม็ดบักขามเลย เครื่องดำ หาตัวเนอร่วมเบิด
แม่นอยู่
อืม เอาเบอร์ให้ร้านนะครับ
แม่บอก
ศูนย์หกสี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สาม
แปดสาม
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามพี่น้องสิบตัวพอดี ว่าอยู่อำเภอปางกูเด้อ ขอบคุณยายขอบคุณพ่อใหญ่หมานหมาน ได้ค่าน้ำมันเลยตัวตัวหนึ่ง
ได้ค่าน้ำมัน
น้อยครับอืม สาวหน่อย หาหกเดือน เครื่องดำเลยพี่น้อง หมื่นบดหน่อยเท่าไหร่ก่อน หมื่นสี่ อืมบดหน่อยนี่หมื่นสี่ครับ เป็นราคาห้องเดี๋ยวพี่น้องต่อรองได้ สูงวันเมตร น้ำไตก็มีนะครับ หมื่นสี่ นี่ดิแม่ลูกนี่ดิ อืมสองหมื่นแปดลูกจักตัวเขาเงาๆนี่ อืมลูกสี่แล้ว สองหมื่นแปดลูกตัวแม่ครับ อ่าลูกเล่ ประมาณสามเดือน ลูกเล่ สองหมื่นแปดพันบาท แม่ แม่ร้อยสามสิบได้อยู่พี่น้อง สองหมื่นแปด อืม แม่ลูกเล่ ว่าอยู่สำโรงทาบเด้อพี่น้อง อืมสุรินทร์ ลูกสี่ล่ะสองหมื่นแปดพันบาท เป็นราคาห้องพี่น้องต่อรองได้ ตัวเถิกแม่นอยู่บ่
แม่นแม่น
เท่าใดน่าตั้งไว้
สองห้าสองห้า
อืมสองหมื่นห้า เก้าเดือนสิบเดือน ร้อยสามหาอยู่พี่น้องขาแข็งใหญ่ดี สองหมื่นห้าพันบาท ห้องไว้ครับต่อรองได้ อืมสองหมื่นห้า ห้องอยู่สำโรงทาบครับ เอาเบอร์ให้เนี่ย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกสอง
หกสอง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สามห้าหกสาม
ศูนย์แปดสี่เก้าหกสองสามห้าเอ้าแม่แดงเหรอแม่แดงเท่าไหร่ครับ หัวทองเหรอ
ประกันท้องครับ
สมโตหรือสมหลอดเลยครับ
สมหลอด
โอ้
แยกเพศแยกเพศ
อืม
ผมแยกเพศไว้
สมพี่โก้สองล้านไว้โอ้ร้อย เกือบร้อยสี่ห้าอยู่ลูกจักตัวแล้วครับเลย
ลูกสองในท้อง
แม่แดงนี่เด้อพี่น้องสมพี่โก้ไปแล้วจักเดือนแล้วครับท้อง
สองเดือน
สองเดือนตัวท้องแล้ว
ตรวจเรียบร้อยครับ
อืมตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
สี่เก้าครับต่อรองได้
สี่หมื่นเก้าเอามาตัวเดียวครับ
ตัวนี้ราคามันเบา
สี่หมื่นเก้า อืม ท้องวีโก้สองเดือนครับสี่หมื่นเก้าพันบาทสีแดงเครื่องดำ ใหญ่มาเดียว ว้ายมันแล้วบ่นี่
โอเลี้ยว
คุยกับพ่อใหญ่กันพี่น้อง
หมานยังไงนี่
ฮะ
หมานก็เรื่องซื้อเสียกลงทุนซื้อเสียกอีก
เขาให้มาขายงัวจังไหนมาซื้อเสื้อ
มัน
เออ
งัวน้อยมันเสียยาก
พ่อใหญ่พี่น้องพ่อใหญ่ผมนี่ครับ อ่า <laughs> เอาซะเอาต่อ สี่หมื่นเก้ารับประกันทองนมไม่ติงว่ะ
บ่ครับบ่มีติง
บ่มีติงพี่น้องโอ้ลำตัวยาวเลยครับ อันโบดนี่แม่นบ่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ห้องสองห้า
อืมสองหมื่นห้าสาว
ครับต่อรองได้
ประมาณปี ปีน้อยๆนะครับสิบสามสิบสี่เดือน
ตัวนี้ตัวนี้ก็ท้องโคมโต
อืมค้มตัวไปเลยบ่ครับนี่
ครับนี่ก็สามเดือน
สามเดือนสองหมื่นห้า โบดนี่สองหมื่นห้าเด้อพี่น้องร้อยสามสิบบวก เกือบร้อยสามห้าแล้วครับงวด อืมสองหมื่นห้ากับสี่หมื่นเก้าอืมสี่หมื่นเก้า ทองรับประกันทองพี่น้องตัวนี้ก็โค้มตัวไปสามเดือนสองหมื่นห้างัวโบด เครื่องครบ อืม เอามา สองเนาะ
ครับสอง
อืมฝากเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
เก้าสองศูนย์เก้า
เก้าสองศูนย์เก้าครับอุทุมพรเนาะ
ครับผม
งัวอยู่อุทุมพรเด้อพี่น้องเพื่อยั่งในที่ลงให้เร็วๆเอาขอบคุณครับ มันหมานมันหมานหมานแล้วมื้อนี้
ย่างเลยมาสวยเหมือนมาสวย
นี่ยัง มาสวยว่าซ้ำกันเราผมกำลังมาหอดเลยพี่น้อง มาหอดเจ็ดโมงกว่า
ผมหันหกโมงกว่าๆไล่กันนี่ละ
อ๋อเออมันน่ะจืดแน่เนาะ อืมหาพี่น้องเพื่อย่างในที่ลงให้เร็วๆ อืม สี่หมื่นเก้า กับสองหมื่นห้าอยู่อำเภอเขื่องในพี่น้องเพื่อย่างเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ไกลทั้งเขื่องในไปเบิ่งเอา ค่าน้ำมันสี่ห้าร้อยก็คุ้มอยู่พี่น้องมีงัวให้เบิ่ง
หลายหลาย
หลายครับอืม เกือบสิบโตไปแล้วพี่น้องคุ้มอย่างตัวนี้ก็เป็นงัวสาวอืม น้ำไต้ก็มีพี่น้องนิดนึงร้อยสามสิบอยู่ สีแดงเครื่องดำ
ราคาสองหมื่นพัน
สองหมื่นพันเนี่ยพี่น้องอืม ห้องไว้นะครับต่อรองได้ หนังหนาดีครับ สองหมื่นหนึ่งพันบาท เครื่องครบพี่น้อง สองหมื่นพัน มา เอา
สาวอีก
ไปตัวไหนนี่บ่ อืม
สองแปดห้า
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามห้าบวกลบอยู่ งวดสาวกันสีแดงเครื่องดำ สีเม็ดเขา เขาเปลือกแล้วครับ สองหมื่นแปดพันห้า น้ำไตก็ยาวดีเลย ถ้านี่ก็สาว เท่าไหรครับนี่ตั้งไว้
สามสิบสองครับ
อืมสามหมื่นสอง ลามลึกดีพี่น้องว่าแม่นี่ลำตัวยาวดี เครื่องจัดดีเด้อล่ะ สามหมื่นสอง เกี่ยวเอื้องอยู่พี่น้องสมบูรณ์
รับประกันตำหนิ
อืม มาตัวนี้ครับแม่แยกลูก
แยกลูกครับ
ตั้งไว้เลย สองหมื่นเก้าพันห้า
เก้าพันห้า
ร้อยสามห้าอยู่ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยอืม จักโตล่ะ เอาแม่ลูกใกล้ดิ เท่าไหร่ตั้งไว้
แม่ลูกเปิดไปสามสิบสอง
สามหมื่นสองลูกโต
ลูกแม่ครับ
แม่ อืม ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
ลูกประมาณตัวหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
งัวนมอยู่
สามสิบ
สามสอง
สามสิบสอง ห้องไว้แล้วครับต่อรองได้ อืม อยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเครื่องในอืมเพื่อท่าน สามหมื่นสอง เหลืออีกนี่ดิ
แม่ลูกคุณ
แม่นี่เท่าไหร่
แม่นี่เปิดไปสามหมื่น
โอ้สามหมื่นบาทแม่แยกลูกบ่
แยกลูกครับลูกสองโต
อืมสามหมื่น ร้อยสามหาพี่น้อง สีแดงเครื่องดำ สามหมื่น แม่ลูกไอ้บอลเปิดไปเท่าไหร่
แม่ลูกเปิดไปห้าสิบสาม
โอ้ห้าสิบสาม
นั่นล่ะลูกมัน
ลูกแม่ ประมาณสามเดือน ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
ลูกนี่ลูกตัวหนึ่งนี่ล่ะ
อืมห้าหมื่นสาม
งัวนมดีอยู่
ห้องไว้แล้วครับต่อรองได้ เออโอ้ตัวนั้นสามหมื่นเนาะ แม่อยากลูกสามหมื่น ตัวนี้สองแปดห้าครับ
แม่น
อืม ตัวนั้นเท่าไหร่จำมาผิดสามสิบสองเนาะอืมสองแปดห้ากับสามสิบสองเนี่ยเพราะ เครื่องครบพี่น้อง
เครื่องโคก
พ่อเลี้ยงอืมงัวเลี้ยง
นี่ตัวนี้
เอานี่ก็แม่น เฮ้ย แม่แยกลูกไอ้บอล
สมแล้ว
อืม ไอ้บอลตั้งไว้เท่าไหร่
สองเก้า
สองหมื่นเก้า
สามเดือนแล้วนี่
ค้อมโตบ่
คมตัวไว้
สองหมื่นเก้าครับ ค้อมโตไว้แล้วสามเดือน สองหมื่นเก้าพันบาท
ลูกสองโต
อืมสองในท้องไงเนาะ
นี่หยัง
สองหมื่นเก้า อืม แบบหนึ่งพี่น้อง ไอ้บอลเรือจะอันสองแมนบ่เนี่ย
บ่นี่แม่นตัวนี้
โอ้แมนเท่าไหร่ครับตัวนั้น
ตัวนึงเปิดไปสองหกห้า
สองหกห้าแยกลูกออกแล้ว
เขาก็แยกมือนี่
อืมเบิ่งนมมัน ไข่อยู่นะครับ สองหกห้า อืม สองหมื่นหกพันห้า ห้องไว้แล้วครับต่อรองได้ หัวอยู่เครื่องในครับ อืม อยู่ไกลก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้องคุ้มอยู่ นี่ผมมักสองตัวนี่
มีแม่ลูก
อ๋อเออเดี๋ยวผมย่างไว้นี่ครับ ตัวนี้นานี่เป็นตะเลี่ยงสองแปดห้าครับ กับสามสิบสอง สองตัวนี่เป็นตะเลี่ยงพี่น้องเอาไปทั้งคู่ ราคากับตัวงัวนี่ พอซื้อ แม่ลูกนี่เท่าไหร่ไอ้บอล
แปด
สองหมื่นแปดอืมลูกแม่ ลูกประมาณสองเดือนครับบ่เกิน ลูกหลายตัวบ่ครับดิ
ลูกก็ประมาณสาม
ลูกสามแล้วสองหมื่นแปดอืม อืม สองหมื่นแปดนะพี่น้องหลายอยู่ อยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งเอาอยู่เครื่องใน เพื่อท่าน เอาเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์เนาะเครื่องในอยู่บน
ครับผม
มันหมานเด้อ เอาเบิ่งงัวย่างชุ่มกันพี่น้อง งัวสาวประมาณปี
สาว
สีแดงใหม่เลย
แดงจนใหม่แดงกว่าพริกเลย
เออเครื่องครบ
ลูกแดงเคียงโคเบิร์ด รับประกันทุกอย่างสามหมื่นตั้งไว้สามหมื่น
ยายตั้งเท่าไหร่ อืมสามหมื่นบาทเป็นราคาห้องครับต่อรองได้
ห้องต่อได้
เออ เชื่อง
ห้องคนไม่หลายได้ลูก
สามหมื่นบาท อืม
มันงัวสาว
เอองัวอยู่อำเภอย่างชุมหน่อยครับ จังหวัดศรีสะเกษเครื่องอมๆนี่ครับเท่าไหร่ เครื่องอมเท่าไหร่
เครื่องรถสองหมื่นสองสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง อืม อืมอมนิดเดียวเองพี่น้อง ตัวใหญ่ดีนะขาแข็งใหญ่ดี สองหมื่นสองร้อยสามหาอยู่ อืมตัวนี้ตั้งไว้สามหมื่น อืม สองหมื่นสอง สองหมื่นสองพันบาท อืม ตัวนี้จังสามหมื่น น่าเอามาสองตัวบ่
ครับลูกครับครับ
น่าฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
เก้าสองสามห้า
เก้าสองสามห้างัวอยู่
ก็ไปง้ออยู่บ้านพักขา
อืม โอ้พันพักขา
โทรมาเลย
อืมเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออขอบคุณลูกไป
อืมงัวอยู่บ้านพักขา ย่างชุ่มหน่อย งัวงัวสาวหน่อย ข้าวลงทองใหญ่
เดี๋ยวเราไปจุกหามัน
ใหญ่
มีแต่ตัวนี้
จะว่าข่อยเห็นเขาบางหลายเตียนแล้วบอก บอกนี่บอก
มันทองบ่ครับเนี่ย
แมนครับ
สมโตหรือสมหลอดเลย
สมโตครับสมสิบห้าร้อย
อืม ลูกยักษ์โตแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวสองนี่แหละครับ
อืม ตั้งไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าเสียวเจ็ดหมื่น
อืม เจ็ดหมื่นบาท เป็นราคาห้องครับต่อรองได้
กูยังมาเศร้าสามเที่ยเราไม่เที่ยแล้วมันเศร้า
ร้อยสี่สิบห้าอยู่ ประกันทองโคมโตไว้ เจ็ดหมื่น
ผมผมผมโต
ลามลึกดี
ผมโตสุดแล้ว
อืม
หัวโตข่อยข่อยมันควบข่อยแก้ในโลกข่อยน่ะนะ ข่อยแก้ไม่ควบเองข่อยน่ะล่ะ ใช่แล้ว
งามเนาะ
<laughs> เธอขี่ไล่กับทายกัน ไอ้หล่ะมีบ่ล่ะ นั่นพ่อใหญ่เออเจ็ดหมื่นห้องไว้ อืมมันเจ็ดหมื่นครับ โอ้ร้อยสี่สิบห้าอยู่พี่น้อง เจ็ดหมื่นบาท โคมโตไว้แล้ว จักเดือนกับโคมโตไว้
ที่เขาสี่เดือนแล้วครับ
โอ้ท้องสี่เดือน
นมนมเหนียวแล้วนมเหนียวแล้ว
<laughs> ท้องสี่เดือนเจ็ดหมื่นครับอืม เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
ฮะ
เบอร์โทรมีบ่
นี่ครับ
เอาเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
สองสี่เจ็ดเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ดครับงัวอยู่อำเภอ
อยู่อำเภอมหานี่ครับ
มหา ลามลึกดี
มันว่าจะบะ
เจ็ด
รับประกันบ่
ยังเฮ้ย
รับประกันอยู่บ่
เออ ทับโตบางอย่างใช้บนไม่ใช่บนเจียวโตไม่ใช่
น่าเลี้ยงน่าเลี้ยง
เลี้ยงปลาเขาตักเซอยู่นี่
เอาไปต่อพี่น้อง โอ้ยเบิ่งงัวโบดก่อนท้องบ่ พี่น้องให้เบิ่งงัวโบดท้อง ใหญ่มันท้องบ่นี่ แม่แยกลูกบ่
บ่แม่บ้านสาว
อันรับประกันท้องหรือราคาผสมไว้ครับ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพ่อใหญ่สมโตหรือสมหลอดไว้ครับ
สมโต
สมโตไว้ พ่อใหญ่ขายในราคารับประกันท้องหรือราคาผสมครับ
ราคาผสมราคาขายทำเนี่ยพาไปเลย
โอ้ราคาราคาผสมเนาะโอ้ใหญ่ตั้งไว้สี่สิบสอง ร้อยสี่ห้านะครับ โคมโตไว้แล้ว สี่หมื่นสองพันบาท อืม เอาไปต่อพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ลูกเห็นแดงๆงามๆ ขอบคุณเด้อพี่ มันหมานมันหมาน เสียวแต่งัวดีดพาเบิ่งแม่ลูก คนมุ่งดีดี อืม หาพี่น้องให้เบิ่งแม่ลูก แม่งามๆลูกงามๆแม่สูงร้อยสี่สิบครับให้พาเบิ่ง พี่น้องคอมเมนต์มาให้เบิ่งแม่ลูกแม่สูงร้อยสี่สิบเด้อนี่เบิ่งให้ ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้องหัวลูกบ่เกินสองตัวดอก ลำตัวยาวดี อืม แม่ลูกเท่าไรครับนี่ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเท่าเท่าไรแม่ลูก
ได้ครับ นี่ลูกแสนเอ็ดครับ
อืมขาแข้งซี่โครงมันดีบ่
ดีหมดครับ
โอ้ แสนเอ็ดบ่นี่
มันเสื่องดีตาย
โอ้ พี่น้องแม่ลูกพ่อมนี่แสนเอ็ดพอซื้อครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกมันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหันหลังใส่แดดก่อน แม่ร้อยสี่สิบห้านะครับ
เขามีอีซ้ำนี่
แสนเอ็ด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท ลูกมันขาแข็งใหญ่ดีนะพี่น้องย่นดี หัวหล่นธรรมชาติ อืมแม่ลำตัวยาวน้ำไตมันยาวดี อืมแยกมั้งครับแบบนี้
บ่บ่ครับ
บ่แยก
เออขายขายน้ำกันเลย
น่าได้ถามเขาว่าลูกหยัง
มันมีใบเกิดดีหัวหน้า
อืม
นี่เบิ่งเอาเองครับ
ว่าอยู่มหาเนาะ
อยู่ราศีครับ
เอาอยู่ราศีบ่ เอาพี่น้องอยู่ราศี
นะ
โอ้ วี แอล โลโจ
เอ็ด
อืม ว่าจะหกเจ็ดเดือนหกเดือนตัวนี้
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท พี่น้องเบื้องน้ำไตมัน อืม อืมขาวแซมในนิดเดียว พอซื้อคักงัวแสนเอ็ด ให้พี่น้องได้ซื้อขายกันก่อนอืม อืมงามนี่แม่ลูกคมนี่ ขายดีครับ ยายเราซื้อแล้วเขามาให้เราต่อครับ ยายซื้อแล้วเขามาให้กำไรต่อพี่น้อง อืม อืมแม่แยกลูกขายดีแล้วสิถามเมืองเพิ่น อ่าซื้อขายกันเท่าไหร่ แห่ยายสองคนมาซื้อเขาให้กำไรต่อเลยพี่น้อง อืมราคายังเหลืออยู่ งัวตัวนี้บ่ฮอดสามหมื่นครับ เท่าที่ผมฟังเบิ่งเดี๋ยวผมจะถามเบิ่งว่าเพิ่นซื้อขายกันเท่าไหร่ แม่แยกลูกนี่ขายดีครับ อืม แม่แยกลูก อืมเพิ่นเพิ่นขายเท่าไหร่ครับ สองหมื่นแปดพันห้า อืมเขามาให้กำไรยายห้าร้อย เขาให้ยายเก้าพัน แม่แยกลูก ขายดี เออ สองหมื่นแปดพันห้า อืม เขาไปทำกำไรครับราคายังเหลืออยู่ พาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายนำนั่น รอ โอ้ อืม หาพี่น้องประมาณนี้